สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่การฝึกสติ ให้เป็นสมาธิ แบบง่ายๆ ใครที่เข้ามาแล้ว ก็มาฝึกเป็นเพื่อนกันนะครับ ขอขอบคุณครับที่แวะมาชมครับ ขอแผ่คลื่นบุญคลื่นกุศลที่ประกอบไปด้วย เมตตาจิต ให้เป็นการตอบแทน และขอให้ มีส่วนร่วมในบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำแล้วทุกครั้งไปครับ ขอบคุณมากครับ ใครที่อยากปฏิบัติตามผมก็เชิญนะครับ ผมจะเปิดวิธีปฏิบัติ แล้วก็ฟังปฏิบัติไปพร้อมกันนะครับ วิธีฝึกสติ ให้เป็นอัปปนาสมาธิแบบง่ายๆครับ ทำจิตใจให้มีลักษณะเบา อ่อนโยน ละมุน ตั้งใจฝึกสติ นั่งตั้งตัวให้ตรง ท่าไหนก็ได้ครับ เพื่อที่เลือดลมจะได้วิ่งได้สะดวกครับ กลั้นลมหายใจครับ แล้วค่อยๆดันลมหายใจ ให้ผ่านกระดูกสันหลัง ที่บริเวณคอ จับความรู้สึก ว่าลม วิ่งผ่านหรือยัง เมื่อจับความรู้สึก ถึงลมได้แล้วก็ให้ กลั้นลมหายใจ ดันลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ จับความรู้สึกไปเรื่อยๆดันลมมาที่กลิ่งกลางระหว่างหน้าอก ตรงสามเหลี่ยมที่ยอดซี่โครงอก แล้วประคองไว้ตรงนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ ประคองไว้ที่ยอดอกนะครับ เรามีหน้าที่แค่สังเกตตรงบริเวณยอดอก ว่าเราจับความรู้สึกที่ยอดอกได้หรือยังครับ ว่ามันร้อนหรือมันเย็น ประคองแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสักพัก จะรู้สึก โล่งๆที่รักแร้ทั้งสองข้าง มันจะร้อนไปที่กระดูกสันหลัง ตรงข้ามกับยอดอก กระดูกสันหลังมันจะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำความรู้สึกที่ยอดอกกำหนดสะท้อนไปที่กระดูกสันหลัง ทำความรู้สึกที่ยอดอก กำหนดสะท้อนไปที่กระดูกสันหลัง กำหนดความรู้สึกที่ยอดอก กำหนดสะท้อนไปที่กระดูกสันหลัง ทำความรู้สึกที่ยอดอกกำหนดสะท้อนไปที่กระดูกสันหลัง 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 เมื่อจับความร้อนที่กระดูกสันหลังได้แล้วก็ประคองไว้ เรื่อยๆครับ ค่อยๆแผ่ไปทั่วตัว แขน ขา กำหนดขึ้นไปที่กระหม่อม หรือที่หน้า ตา หู จมูก ปาก ถ้าใครฝึกชำนาญแล้ว ให้ฝึกสติไปที่อวัยวะที่เราต้องการเลยครับ บีบอัดสติไปเรื่อยๆครับ สติเร่งได้ครับ สติเร่งให้เรามีความรู้สึกได้ครับ บีบอัดสติเข้าไปครับ บีบอัดสติเข้าไปเรื่อยๆครับ เมื่อสติรวมตัวกันมากๆ จะกลายเป็นสมาธิเองครับ จะกลายเป็นถึงขั้นอัปปนาสมาธิครับ ใครอยากหูดี ตาดีกว่าธรรมดา ก็บีบอัดสติไปที่ตา ที่หูครับ ทำไปเรื่อยๆ ทุกวันนะครับ ทุกครั้งที่มีโอกาส สมาธิที่ทุกท่านปรารถนา ก็จะได้มาด้วยประการฉนี้ครับ นี่เป็นธรรมทานของผมครับ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ผู้ให้การบำรุงข้าว บำรุงน้ำ หรือบำรุงด้วยปัจจัยสี่และปัจจัยอื่นๆมาตลอด นับรวมกันได้ 15 ปีกว่า ขอขอบคุณผู้ให้ทั้งหลายทั้งปวง และผู้ปฏิบัติสติให้กลายเป็นสมาธิตามผมฝึก ตลอดจนถึงบุคคลที่ได้รับฟัง ได้รู้เห็น ในเรื่องการฝึกสติให้เป็นสมาธิแบบง่ายๆทุกท่าน จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ทั้งในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และในอนาคต ขอให้ท่านและข้าพเจ้า และพวกท่านทั้งหลาย มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดจนกว่าจะถึงพระนิพพานด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออนุญาต สำรวมจิต แผ่เป็นคลื่นบุญ คลื่นกุศล ที่ประกอบไปด้วยเมตตาจิต ไปสู่ท่านทั้งหลาย ขอขอบคุณมากๆครับ ที่อยู่ฟังและปฏิบัติเป็นเพื่อนครับ ใครมีความก้าวหน้าในเรื่องปฏิบัติธรรมยังไงก็บอกกันได้นะครับ ขอเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่ง วิจัย ฝึกสติบีบอัดสติให้รวมกันมากๆ จนกลายเป็นสมาธิ หรือจนถึงขั้นอัปปนาสมาธิขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โดยเรืองศิลป์นิยม